ชวับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แหลมอาวันนะผม วันนี้อยู่ในช่วงเซลแหลมจัดให้อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามีอ่า S พัน R R S พัน R R คือแบบว่าของแต่งคือ <laughs> ของแต่งคือไล่ไม่หมดเลยนะทุกคนคันนี้คือแบบว่าของแต่งคือ แบบ จัดเต็มมากแทบจะไม่มีจุดไหนที่ไม่แต่งเลยนะดูทุกคนเป็น S พัน R R ปี สองพันสิบเก้า นะ ตัวนี้ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นประทูนะรถใหม่มากแล้วก็โคตรจะหล่อเลยทุกคน โอ้โหนี่คือแบบ full carbon ทั้งคันเลยนะทุกคนดู full carbon ทั้งคันเลยนะ โอ้โห หล่อมากทุกคนคันนี้คือแบบว่า ใครที่งบถึงนี่คือแบบว่าต้องจัดนะทุกคนนะคือมันหล่อจริงๆทุกคน โอ้โหมันแทบจะไม่มีที่ติเลยอ่ะคือรถมันหล่อมากทุกคนดูดิ เดี๋ยวผมให้ดูรอบตัว รอบตัวรถดู โอ้โห full carbon ดู ล้อมาเช็ดหล่อๆเลยทุกคน แล้วแบบไอ้ท่อท่อตัวนี้คือเป็นท่อแบบอ่า Akrapovic อ่า จี พี ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเนี่ยตัวตัวหายากเลยนะครับผมนี่ ตัวหายากเลยครับท่อใบนี้คือแบบว่า เอ่อประมาณเก้าหมื่นป่ะพี่ดีม เฉพาะท่อ เฉพาะท่อนี่ประมาณเก้าหมื่นป่ะ
ท่อเบิกใหม่เก้าหมื่นประมาณเก้าหมื่นเจ็ดเกือบแสนอ่ะ
เออ โอ้โหคือแบบว่า เนี่ยท่อแบบ
มันเป็นท่อฟูตัว จี พี
อันนี้คือฟูทั้งเส้นเลยใช่ไหม
ฟู
ฟูทั้งเส้นเลย
ตัวคาข้างหน้าก็คา
โอ้โห คันนี้บอกเลยว่าหล่อจริงๆทุกคน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ค่าตัวอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะทุกคนนะอันนี้ค่าตัวคืออ่าค่าเงินสดนะทุกคนเงินสดหกเก้าเก้านะใครมีเงินสดก็มาจัดได้เลย อ่า ถ้าบอกว่ามาจากพี่แหลมมีส่วนลดให้อีกส่วนยอดผ่อนก็อ่าดาว แสนแปดหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับผมดาวนะ ดาวหนึ่งแสนถ้าถ้าเกิดว่าเราไม่เอาล้อ ไม่เอาล้อไม่เอาท่ออ่าดาวแค่หกหมื่นเจ็ดเองทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเราแบบเอ้ย อ่างบไม่ถึงถอดล้อถอดท่อดาวหกหมื่นเจ็ดแต่ถ้าเราชอบแบบชอบแบบแบบนี้เลยแบบอยากได้แบบสภาพนี้ของแต่งเต็มๆงี้ดาวหนึ่งแสนแปดนะทุกคนหนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันเอ้ยเจ็ดพันบาทเออ แน่ทุกคน แต่ถ้าแบบได้แบบสภาพนี้ไปอ่ะคือแม่งโคตรหล่อเลยนะทุกคนแล้วท่อมันตัวหายากด้วย ท่อมันตัวหายากด้วยนี่ เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะทุกคนนะพอดีเพิ่งวอร์มเพิ่งวอร์มรถไป หล่อมากทุกคน จัดมาออกทริปกับพี่แหลมสักทีดิ ใครสนใจนะทุกคนนะ จัดมาออกทริปกับพี่แหลมได้เลยนะ ใครสนใจก็เนี่ยทัก Facebook ส่วนตัวพี่แหลมมาได้นะ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมไปตอบนะทุกคนนะ หรือว่า หรือว่าจะทักอ่าร้าน Big Bike Big Base นี่มีเพจด้วยนะร้าน Big Bike Big Base นะผมนี่เพจ Big Bike Big Base นะครับผมส่วนเบอร์โทรก็ตามนี้เลยนะอ่าร้านอยู่ที่ไหนก็พิมพ์ว่า Big Bike Big Base นะผมใน Google Map นะ มันก็จะพามาที่ร้านเลยนะผมไม่ต้องบอกทางยากนะนี่ประมาณนี้ทุกคนนะหล่อจริงๆคันนี้คือแบบน่าจะเป็น S พันที่แต่งแต่งโคตรหล่อแล้วล่ะ แต่งเต็มมากทุกคนดูดิ ไล่ไม่หมดอ่ะ นี่คืออ่าน็อตน็อตคือไทเทเนียมทั้งหมดแล้วนะ มีแค่ตรงตรงนี้ที่ยังไม่เป็นนะ แต่ว่าส่วนอื่นคือเป็นไล่ไทเทเนียมมาแบบว่า เยอะมากนี่น็อตเฉพาะน็อตก็น่าจะสองหมื่นได้ละมั้งเฉพาะน็อตไทเทเนียมเนี่ย
น็อตเดี๋ยวน็อตอย่างเดียวก็หมื่นห้านะ
เออ
น็อตเฉพาะน็อตอย่างเดียวอ่ะน็อตทั้งคันเลย
เฉพาะน็อตอย่างเดียว
น็อตยันใต้เบาะเนาะ
น็อตยังใต้เบาะใครเขาจะไปดูใต้เบาะโอ้โห
นี่ไง นี่ น็อตยันใต้เบาะ
โอ้โหตายแล้วน็อตไทเทเนียมจะใต้เบาะเออเนี่ย
หมดอะเดี๋ยวคงโรเตอร์ก็น็อตหมด
แล้วเป็น full carbon อันหัวสกรูก็เป็นไทเทเนียมโอ้โห
ไทเทเนียม
เออโห
น็อตไทเทเนียมหมดอะ
full carbon ด้วยคือคาร์บอนทั้งคันน่ะทุกคนดู
ชุดปั๊มบนเกียวสปีดขาวชุดน็อตแต่งปั๊มกระปุกลิโซมา
นี่นี่
การคลัตช์กับเกลสปีด
เรามาดูเลขไมล์ก่อนเลขไมล์เท่าไหร่รถจอดใช่ไหมพี่คันนี้รถจอดอย่างเดียว
จอดจอดเจ้าของแต่งจอดไม่มีเวลาขี่
แต่งจอดไม่มีเวลาขี่ก็เลยมาขายโอ้โหเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเลขไมล์ยังไม่ขึ้นขึ้นแล้วหมื่นแปดรถจอดหมื่นแปดนะทุกคนนะเดี๋ยวฟังเสียงท่อสักนิดนึงนะมาโอ้โหมันมีระบบล็อกนะทุกคนเบิ้ลไม่ได้มันต้องเข้าเกียร์เห็นไหมมีระบบล็อกอ่ะพี่ดิมจัดหน่อยโอ้นี่แถมปั้งไปด้วยครับไอ้ครั้งหนึ่งโอ้โหเสียงกระหึ่มมากเสียงโคตรเพราะ
หนึ่งแปด
เอส พัน เอาละทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนนะเงินสด หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะผมนะเอามาขี่ออกทริปกับผมสักทีเถอะนะทุกคนนะเพราะว่ากลุ่มเรานี่ เอส พัน เยอะอยู่แล้ว เอส พัน กับ อาร์ วัน อ่ะเยอะอยู่แล้วถ้าคุณซื้อไปมีเพื่อนขี่แน่นอน <laughs> โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย